พี่น้องเบิ่งดู หนีบ่พ้นค่ะลวกข้าวปุ้นเรียบร้อยแล้วก็แม่นตำบักหุ่งใส่ปูดองพุ้นน่ะ หอมนี่เนาะ บ่เน่าก็บ่กินคือว่าอีหลีเนาะเฮานี่เนาะพุ้นน่ะดู ดอกกระเดือบ่ค่ะ
มาครับ
มาบัดเนี่ยพี่น้องมากินตำบักหุ่งนำสาวเฉิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ มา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 โอ้ยข่อยสิใส่อันนี้เลยเด้อ
ใส่เลย
เอาข่อยลืมเอาจานรอง
นี่
เอาอยู่กับน้ำปลาได้ไหม
มันพูดดีไม่เห็นกินนะ
เออแล้วเอาเศษผักแบบ ได้เลย
ตัวนี้พี่น้องปู
ตำบักหุ่งกินปูดอกแล้วน่ะ อันใส่นี่หน่อยนึงค่ะ หมากกระถิน หมากกระถินแบบว่า กระเทินเนี่ย อ่อนกะแซ่บ อ่อนหลายกะบ่แซ่บเด้ แต่ว่าผู้ใดแข้วดีมันกินซ้ำนี่ล่ะ นี่ผักบุ้งเหี่ยว แล้วสิหามื้อไปยืดผมกันพี่น้อง ผมหยองอีกละ เคี่ยไปใส่มีแต่ปู มันต้องใส่เธอสินะ ใส่ตะปูให้เลย บ่เผ็ดดิล่ะเธอ <laughs> เอา มึงอย่าวางเลยว่ะ
แซ่บ บ่เผ็ดบ่แซ่บนะ
พี่น้องก็เลยสิว่า กำลังสิว่าบ่เผ็ดสั่นเหลียวมั้ง พี่น้ำตาออกแล้ว
จำดอกครับ
พูดนะ เนื้อมากบ้าง เอา เอา
แซ่บ นัวดิ
แม่หามันก็นั่งหัวขวน
เด็กติดเด็กเรือ มักก็ได้
ข้าวปุ้น เพิ่นก็สิมักคือสาวเสริมมักข้าวปุ้นนี่แหละนะ
มักไปมักมันเนาะ กับตำบักหุ่งนั่น
เอ้ย นางมวยกับมักได้แม่ นางมวยกับมัก
แม่นมันยอดผักกระถินน่ะ มันเห็นมันกินเป็นกินมันเป็นตรงบ้าน
ผักกระถินอยู่นี่สามสี่ต้น ปงบ่ทัน
กินดิ ไอ้ที่กินผัก
จำก่อน จำดอง
เอามาอีกกันนะ
จำโตมา
ดำ
ฮะ
ปูก็ว่าดำปื้อ
เพิ่นดองมาเทื่อมันสองมื้อหนึ่งหนึ่งบุ บ่แซ่บ
อันนี้หลายมื้อแล้ว
ร้านขายตำบักหุ่ง
สี่มื้อห้ามื้อแล้ว หามื้ออาทิตย์หนึ่งแล้ว
เพิ่นดองแล้วเพิ่นเอามาแล้วใช่ไหม
บ่แซ่บแล้ว บ่ได้กิน
เพิ่นหอมดีอยู่
เพิ่นก็ย่านลูกค้านั่นเนาะ เขาไปซื้อมากินเขากับเขาอะ แต่ผู้เพิ่นบ่มักเหม็นน่ะ เฮ้ย มันไปยังดองไว้เบิดเดียว แช่น้ำปลาแล้วก็มาตำละ
อันนี้เขาเฮ็ดนี่ปลาแดกปูเนาะ เขาเฮ็ดแบบปลาแดกปูไปเลยเด้ โดนๆ ค่อยกินค่อยหอมค่อยนั่นดี เดี๋ยวเฮ็ดปลาแดกปู
ว่ากระถินจะมันจะแบบออกไหนเลยตัว งามๆ หน่อยเนาะ เอ้ย กองลงมาหนึ่งวันมันสิมีหมากอ่อนหลาย มันเป็นหมากเพาะกระเทียมพี่น้อง
แซ่บปู เดี๋ยวดองมันแซ่บ มันดอง
ถามแม่ยาย เราถือเคิงไปหยัง เราถือเคิงไปซ่อนปู เฮาล่ะบ่ค่อยเห็นคนไปซ่อนปูโดนแล้วเนาะ ซุมื้อนี้
เพราะว่าน้ำ
มีแต่คนไปไต่เอา หรือว่าไปเก็บ
มันน้ำมันเลิก
ถ้าว่าน้ำขึ้นปูขึ้นฮะ
ที่เราน้ำแข็งขึ้นมานี่ ตั้งคง อันไม้แป้น
ซื้อมาไว้กับจนเหี่ยว คันบ่กินก็เสียดายก็เลยเอามากินพี่น้อง หันสู่ผักกระถินไม่ได้ดอกสมัครผักกระถินเนาะ
ของแท้ครับมื้อนี้ แซ่บ
<laughs>
เป็นแซ่บจริงๆ
แล้วบอกพี่น้องได้ว่าเธออยากซ้ำเนี่ย
อยากทำเนี่ยสังไรหน่วยใช้รถ
หัดกินเผ็ดเด้ ตะกี้กินไม่ได้ อันนี้คิดอยากเผ็ดๆเด้
เขาคิดอยาก
บ่เคยกินเลย
เดี๋ยวมากันต้อมรับรสเผ็ดกว่าเนี่ย
แม่น ต้มมันนั้นรับได้มื้อนี้
ก็สิกินเพียงก่อนได้ไหม
เท่าใดก็บ่เผ็ด
ทำแบบคือ จิ้มแล้วก็เป็นเจ้าเรื่องแซ่บเจ้าแบบแซ่บ แซ่บแบบนี้บ่
ตอนที่เขารับได้มันก็กินแซ่บเนาะ
อ่ะเอาเลยเหรอ
ท้องแม่รับได้
เอ๊ะ คืนดีดีแล้วก็มีเนื้อเด้เนื้อบ่ได้เบาเด้
เนื้อแน่นมาก
ขนาดหลายๆมื้อน่ะเนาะ
เธอเบิดละ
บอกมันเอาไว้โดนๆเลยไปแซ่บบอกปู
ปูเบิดแล้วครับแซ่บเลย
พยายามส่งปูไป 2-3 รอบแล้วนะคะ เพราะดูว่าถึง FC แล้วไปเนาะ น่าจะถึงเป็นบางสุดแล้ว คันพี่น้องสั่งปูดองเด้อค่ะคัน3 มื้อของยังไม่ถึงนะ แจ้งสาวเสริมน้ำเด้อ สาวเสริมสิเร่งขนส่งให้เด้ มันบ่แม่นแนวเอาไว้โดนปานใด คันไปฮอดบ้านต้องเฮือนซานเท่าไหร่ อย่าเอาไว้โดนค่อยเอาไว้มัน ผู้ใดบ่มาเป็นหลายปะซีมเบิ้งแล้วพอดีละโอ้ มาฮอดข่อยพอดีเลยเนี่ยสาวเสริมมั้งจ้ะ เทน้ำออกเลย แล้วก็ไปเก็บไว้ในกล่องฟิตแล้วค่ะ ส่วนผู้ใดมักน้ำๆคือสาวเสริมสิจ้ะ
แช่น้ำครับ
แช่น้ำไปรวด มันจะเริ่มนงไปเรื่อยๆค่ะ
น้ำได้แซ่บกว่าที่แซ่บแน่
หรือกะว่าเป็นแล้ว
ออกจากน้ำ
พี่น้องอยากไม่เอาอ๋องใช่พี่น้องก็เอาใส่ทั้งโหลเลย หมายถึงมาสั่งธรรมดาเด้ แต่ถ้าเป็นเอาน้ำออกเลยใส่ซองฟรีซก็บ่เป็นหยัง บ่ต้องย่านปูจับกัน เพราะเราเริ่มเห็นละมันจะบ่จับกันแล้ว
อืม
อิ่มเหรอ มันเผ็ดเดียว
เลยต้องแซ่บมากแซ่บปูดอง
อืออืออือนี่บ่น่ะ มันเผ็ดหรือแซ่บบุ
เนื้อแซ่บเนาะ
อ๋อ หมวดไอ้แหม่ม หมวดอัน เพิ่น ฮะ เพิ่นเห็นสะเสม เอาปลากระหินมา เมื่อหนากันก็เสียมาเพื่อ ถึงหมากแก้น่ะนะ เฮามันบ่ค่อยเอาหมากแก้ซื่อๆเด้
มาแก้แล้วแม่มัก
บ่
แซ่บ กรอบ กับป่นกับ
ถ้าเสริมเห็นน่ะเสริมมากหมากอ่อนมาเนี่ย เลยอยากไปหาหมากอ่อน มันแม่ปอกกินแบบนั้นเนี่ย
แม่ปอกกิน
จะมายามจะร้องแซ่บก็เธอที่ไหนบัง มันเดี๋ยว มันเผ็ดดีที่กินกับผักอันนี้
เผ็ด
เผ็ดจริงอันเบิ่งเนาะ อันนี้เผ็ด
ครับ หอมนิดเลย
ล่าสุดหอม หอมกว่าเก่าอีก
เป็นไง
คุยถึงเปี้ยงบางหนาว <laughs> ตะกี้น่ะพี่น้องหมู่เลี้ยงตำบักหุ่ง 5 บาท โอ้ย ดีใจหลายเด้อ ครกหนึ่งมันครกละ 5 บาทเนาะ มื้อใดเงินหมดเนี่ย
โอ้ แซ่บครับพี่น้อง อิ่มแล้วมื้อนี้
เพราะว่าบ่ได้มีเป็นคนที่ว่าได้เงินหลายไปโรงเรียนเด้ บัดนี้บ่มี แต่ว่าหมู่อยากให้ไปกินซุมกัน มันก็ม่วนแซ่บมั้ง เออ บ่ต้องออกดอกซะ ดีใจ ดีใจจักเกี่ย
ตาสว่างเลย ตาฟูเลย คักคักแซ่บ
อ๋อ <laughs> กินได้คงมีว่าไม่เบื่อ ไม่ อันห้อง
มันตรงกันครับเมนู
ถามมันละ พวกเราคนกลับมากินหลายๆคนหน่อยมันก็แซ่บมันปะ
หลายคนมักจะให้ตำ หลายคนตำใส่พระถาดแซ่บ ติดสัตว์ใส่ไปง่ายผมปุ้งปังปังแซ่บ
มันเป็นเมนูต่ำตุ้มกัน
ใส่พระถาดปลาเขาแล้วก็ซิดสัตว์ไป เขาเจ้าไว้ขอบ ตำมุ้งไว้กลาง
ถ้าเสริมเพิ่งรู้ว่าคนบ่กินตำหุ่งมันมีอีหลี คุณกันใช้น่ะ ขออนุญาตเอ้ยเพิ่นนะ ก็กินตำหุ่งบ่เป็น แล้วจะไปเห็นในรายการนึง กินส้มตำบ่เป็นเลย
โอ้
แต่ว่าบางที่ฝรั่งเพิ่นก็มักอยู่นี่เนาะ
ครับ
ตำไทย แซ่บอีหลี
แบบนี้ว่ะ
นึกว่าสิบ่หมดจนคนบ่ได้น่ะ ใส่บักเอิกเนี่ยเอ้ยหาแบบประกอบต้นมาบ่มอะ
เริ่ม เริ่มซี
เออ
งอกแล้วนะ
นะ ใบเหลืองเลยน่ะมาบ่มไว้สุกแล้ว ส้มดีอีก
ฝุ่นพอดีนะ
ลวกไว้แต่มื้อวันนั้นแล้วก็ลวกใหม่อีกผสมกันพอดี
มันได้ลวกไปท่าน เมื่อเทียบถึงเบิดอีกแล้ว ปีไปนะ
เออ เมื่อพักมันเนี่ยล้างเอาเองเลยเนี่ยพัก
ล้างอีกเลย
ไม่กินนะ
มากินเลย
ผักอันนี้ข่อยมักหลายก็แม่นซุปหน่อไม้
โอ้ นี่แซ่บเนี่ย ปูให้แซ่บนะครับ แซ่บปูหลาย
เว้าบ่ได้ค่ะ อิ่ม บ่แม่นเผ็ดเด้ <laughs> เอาละเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ กับข้าวกับน้ำของสาวเฉิ่มกะหนีบ่พ้นค่ะ ส้มตำแซ่บๆ ตำเองคือเก่า เครื่องแน่นๆ เผ็ดๆ ใส่ปูดองนัวๆ ของเฮาคือเก่าเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ